นี่มาปักหลังมั้ย
ชุบได้นะหัวทองชุบได้
ปักหลังตาย
ล้มปืนล้มปืนล้ม
เอ้ยขาหน่อยขาหน่อยขาหน่อย
ขัดอยู่ขัดอยู่
ล้มอีกล้มอีกปักหลัง
ขัดอยู่พี่ขัดอยู่
สวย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 
ไปเก็บธงไปเก็บธงเก็บธง
ตอนนี้แสนซับแยกกูวันร็อกฮิปฮอปอย่าพูดจะให้ซับที่ห้อยที่คอก็เพชรกูนี่ไม่ใช่เพชรมึงนี่ก็รู้กันอยู่ว่าโอสกูพวกกูเซ็ตตึงพวกกูขึ้นโชว์เมื่อไหร่ไฟจะลุกฟังกูทั้งหมดทั้งข้างนอกทั้งในคุก
ตาย
แล้วไอ้หัวม่วงกูจัดจานแบบว่าหมูจัดไอ้เหี้ยแม่เพชรแท้ไม่ต้องชุบสัตว์ไอ้เพชรที่พวกกูห้อยกันพวกกูแรปแบบสร้อยคำให้พวกมึงค่อยๆฟังมึงรู้กูร่อยนะ
ตาย
อิจฉากูไม่คบจับแม่งยุบวงอยาก
ตาย
สืบสัตว์เป็นชุดโจรพวกมึงกำลังลุกลี้ตังไม่มีเริ่มลุกลนเป็นอย่างนี้กันทุกที่เลยแก๊งมึงเป็นกันทุกคนไอ้สัตว์เอาเพลงพวกกูมันเชื้อลายแม่มึงไล่กับโฟลอันตรายแพร่เชื้อใครกับไข้หวัดทำแสลงยากเสียเวลาอย่าแสดงสัตว์เอาโฟกูตุ้มตามทำมึงแต่มึงกลับมาแรงสาบเลยสัตว์
ตายหนึ่ง ไม่เจอตรงกลาง ไม่เจอตรงกลางไม่เจอ ดูชนะนะชนะไม่เจอนะ ตาย
Hit the flow, hit the flow.
ได้ไหมพี่
ถ้ามึงเหงามึงก็แงนฟ้าดูแล้วก็เปิดเพลงกูแล้วมึงยกแขนค้างไว้เดี๋ยวกูพาพวกมึงโยกกันจนแขนล้าเอาแล้วถ้าพวกมึงจะเอาไอ้สักก็กูจะเฮเซิร์ฟมีแค่แฟนไม่แกล้งไม่โฮ
พี่ซันระวังหลังพี่พี่ซัน
โฟลบนเมฆไลกับโกคูกูไม่คุยถ้ามึงซุยแล้วยังขับเสพมีแต่ปรับเบสดังจนหูพวกมึงต้องอักเสบโว้เหมือนกับมดที่ถูกไล่พวกมึงใจง่ายนะแต่พอไปสู่ใต้ทำกันเองไม่ถูกค่ายพวกกูไม่มีสูตรช่วยอย่างพวกมึงอะพวกกูไม่ไปพูดด้วยเด็ดแม่มึงก็รู้ว่าโอ้กูพวกกูใต้ชาแบบสปิดบนบาร์แรปแล้วมึงจะเฟี้ยวไม่ที่มึงมีเขียวเข้ามาดูดได้แต่ถ้ามึงจะมาทะลึ่งกูไม่ดูดด้วยไม่อยากอารมณ์ไม่ดีสัตว์เดี๋ยวเบ้า
ไปอีก
ง่ายถ้ามันรวม